เรื่องใหญ่ครับเพื่อนๆ มีโอกาสที่จะเกิด Recession เพราะว่ามีอีกหนึ่ง indicator ตัวเลขออกมาแล้วนะครับ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ Recession จริง ๆ หรือเปล่า จับจ้องให้ดีในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ แต่ถ้ามันเกิด Recession จริง ๆ ไม่แน่เฟดหรือว่าคนที่ดูแลการเงินอยู่อาจจะต้องอัดฉีด เตรียมพร้อมหรือเปล่าหลังจากนี้คิดว่าคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ อย่างเช่นเคยนะ ก่อนที่จะไปดูกันฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดสินทรัพย์อื่นๆนะครับนอกเหนือจาก Bitcoin สามารถที่จะเทรด S&P 500 NASDAQ ดาวโจนส์นะครับหรือว่าทองคำน้ำมัน รวมถึงสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะเทรดได้ผ่านทางโบรกเกอร์อย่าง XM นะครับก็จะทำให้เรามีตัวเลือกในการเทรดนอกเหนือจาก Bitcoin เพิ่มมากขึ้นนะครับหรือถ้าใครอยากจะเทรด Bitcoin ที่ทาง XM ก็สามารถเทรดได้เรียกได้ว่าโบรกเกอร์เดียวมี asset ให้เราเทรดกันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหมีหรือตลาดกระทิง เราก็มีตัวเลือกให้เทรดมากขึ้นครับ แล้วก็ทาง XM นะครับถูกจัด ranking โดย WikiFX นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น top ของ Forex Broker ที่อยู่ในบ้านเรามานานนะครับซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ตอนปี 2009 นะครับผมเชื่อว่าใครที่เป็นสายเทรดน่าจะรู้จักแล้วก็จำโลโก้นี้ได้เป็นอย่างดี สามารถฝากถอนโดยใช้ธนาคารบ้านเราได้เลยนะครับหรือว่าใครที่อยากจะโอน USDT เข้าไปเทรดก็สามารถทำได้นะครับสำหรับวิธีการใช้งานอย่างถูกต้องผมใส่เอาไว้ในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นโบนัสถึง 30 ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็สามารถเข้าไปรับกันได้สำหรับ user ใหม่นะครับลิงก์อยู่ในด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับตลาดก็แดงกันตามที่เห็นนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตลาดหุ้นจริงๆทั้งโลกเลยนั่นแหละนะครับนะหุ้นสหรัฐนิเคอิ ดาวโจนส์ S&P NASDAQ ร่วงยับหมดนะครับนะคริปโตก็ไม่เว้นนะครับร่วงเช่นเดียวกันนะครับก็เลยได้ว่าอารมณ์เหมือนอย่างที่รูปภาพรูปนี้เลยนะครับนะก็ถือว่าแดงอ่วมนะครับไม่รู้ว่าหลังจากนี้กำลังจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับนะก็ถือว่าต้องหาอะไรมาแก้เกมแล้วหรือเปล่าหลังจากนี้สำหรับลุงเจริญนะครับนะก็ต้องรอดูเนาะแต่ที่แน่ๆเนี่ย Fear and Greed Index ตอนนี้คนกลัวมากๆ จนกลับไป fear แล้วนะครับในตอนนี้นะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ greed มานะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับยังโลภอยู่เลยนะครับนะสัปดาห์นี้ กลัวยับยับเลยในณขณะนี้นะครับนะซึ่งถ้าเราดูนะฮะไม่แปลกใจอะไรที่คนกลัวนะครับ QQQ นะครับนะหรือว่า NASDAQ นั่นแหละนะครับเรียกได้ว่าลูดลงมาหนักหน่วงเพื่อนๆนะเป็นสัปดาห์ที่ 4 ติดต่อกันแล้วเพื่อนๆในตอนนี้นะครับถ้าจะหนักขนาดนี้ เราต้องย้อนกลับไปนะ นี่เลยนะครับนะในช่วง ปี 2023 เดือนมกราเลยนะคือรอบนี้หนักจริงๆนะครับนะซึ่งถ้าเรามองว่ามันจะขึ้นเหมือนอย่าง 2 รอบก่อนหน้านี้ หรือว่า 3 รอบก่อนหน้านี้ผมว่า ก็ การลงในรอบนี้อาจจะเป็นโอกาสนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับแป๊บนึงหน้าจอผมบังนะครับนะถ้าเราดูนะครับในตอนปี 2023 เดือนมกรานะครับนะก็ลงไปอย่างที่เห็นนะครับรอบนี้ก็ลงรอบนี้ก็ลงรอบนี้ก็ลงต้องรอดูว่าจะกลับขึ้นไปได้หรือไม่นะครับแล้วก็ถ้าเราดู time frame day ในตอนนี้ของ QQQ นะครับนะก็เลยได้ว่าหลุดลงมาแล้วนะครับสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็หลุด trend line ในรอบเป็น 289 วันเพื่อนๆนะหรือว่าเทรนขาขึ้นตรงนี้นะครับหลุดไปเลยนะครับหลายคนก็กลัวแหละนะว่าเฮ้ยหลุดแบบนี้จะหลุดจริง หรือว่าจะกลับขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งถ้ามันกลับขึ้นมาจนยืนอยู่เหนือแนวที่มันหลุดไปได้ อันนี้ก็ต้อง respect the pump นะฮะ แต่ถ้ามันลงมาก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ก็ยังไงเรามาระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันสำหรับสาย tech สายหุ้นสหรัฐทั้งหลายในตอนนี้นะครับ ทีนี้จะเรามาดูที่ฝั่งคริปโตกันบ้างนะครับนะในเรื่องของ Bitcoin Dominance ตอนนี้พัมขึ้นมาเลยนะครับ พุ่งขึ้นมา 56.52%นะครับ เพราะว่าคนคริปโตเนี่ยก็มองว่า Bitcoin เป็น safe haven นั่นแหละนะครับนะก็เลยโดนขาย altcoin อื่นต่างๆเนี่ยแล้วก็เข้ามาซื้อ Bitcoin จนทำให้ตอนนี้ Bitcoin Dominance กำลังจะเจาะ all time high ได้ในรอบแบบ พันวันอ่ะเพื่อนๆนะครับโหดมากๆนะครับตอนนี้ปาเข้าไป 56.4%แล้วนะครับนะก็ ถ้าหลังจากนี้ Bitcoin จะขึ้นไปแรงแซง altcoin เนี่ยคงจะไม่แปลกใจอะไรนะครับ เพราะว่าบางทีคนอาจจะไม่ค่อยเชื่อใจ altcoin สักเท่าไหร่ แล้วก็ไปถือ Bitcoin จะอุ่นใจกว่านะครับ แล้วก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็แดงอย่างที่เห็นนะครับ เม็ดเงินหายไปจาก Market นะราวๆ 2.9 trillion เพื่อนๆนะเกือบๆจะ 3 ล้านล้านเหรียญนะเพื่อนๆ เยอะมากๆนะครับนะก็ถือว่าออกไปอย่างหนักหรือว่าคนกลัวเทขายหุ้นต่างๆ ในตอนนี้แดงกันทั้งโลกในณขณะนี้นะฮะ ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ ETF กันบ้างนะครับนะก็ถือว่าวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับวันที่ 2 ก็คือแดงติดลบ 237 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะฮะเยอะมากๆนะเพื่อนๆนะเยอะที่สุดในรอบเป็นเดือนๆเลยนะถ้าเราดูก่อนอันนี้ไม่เคยมีออกขนาดนี้นะครับมีแค่วันที่ 2 สิงหาเนี่ย หนักหน่วงจริงๆฮะเทกันยับยับเลยนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ Grayscale นะ Grayscale ไม่ค่อยได้เทนะครับแต่ถ้าเราดูที่เทหนักเลยก็คือ Fidelity นะครับเพื่อนๆ BlackRock ยังซื้ออยู่นะ BlackRock ยังซื้อ 42 ล้านนะครับแต่อื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น FBTC BITB นะครับแล้วก็ ARK เนี่ยนะครับเทกัน 3 เจ้านี้เลยหนักๆรวมกัน 230 กว่าล้านในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทีนี้หลายคนก็กังวลนะว่าเฮ้ยมันจะเกิด recession หรือเปล่านะครับซึ่งก็น่ากลัวจริงๆแหละนะครับซึ่งถ้าเราดูนะครับอีกหนึ่ง indicator ที่เอาไว้วัดในเรื่องของ recession อย่างตัว Sahm Rule นะครับนะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง trigger ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับซึ่งถูกคิดค้นโดย นักเศรษฐศาสตร์นะครับนะคุณคลาวเดียซามนั่นแหละนะครับนะก็ถือว่าเป็นนักเศรษฐศาสตร์ ชื่อดังอยู่แล้วนะครับนะในช่วงก่อนอันนี้นะครับก็เลยดูว่าเอาในเรื่องของส่วนต่างนะครับระหว่างค่าเฉลี่ยของอัตราการว่างงานย้อนหลัง 3 เดือนเนี่ยลบด้วยอัตราการว่างงานเฉลี่ย 12 เดือนย้อนหลังนะครับซึ่งถ้าส่วนต่างนี้มันเกิน 0.5 เนี่ย ก็คือ เกิด recession นะครับซึ่ง เฟดนะครับนะหรือว่า บุคคลที่ดูแลด้านการเงินอยู่เนี่ยก็ควรที่จะต้องใช้นโยบายอะไรที่ ผ่อนปลนหรือว่าช่วยผ่อนคลายเศรษฐกิจแล้วแหละถ้ามันเกิน 0.5 นะหรือว่าถ้าตัว Sahm Rule เนี่ยมันทะลุ 0.5 แบบในตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นแล้วในขณะนี้ตอนนี้ 0.53% แล้วเพื่อนๆซึ่งถือว่าน่ากลัวนะครับนะเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นของ recession หรือไม่นะครับนะก็ขอบคุณข้อมูลจากทาง Finnomena ด้วยนะครับสำหรับข้อมูลของทาง Sahm Rule นะครับทีนี้สมมติถ้ามันเกิด recession จริงๆล่ะจะเป็นยังไงนะครับก็คือมีโอกาสจะเละนั่นแหละอันนี้คือ S&P 500 นะครับแล้วก็ถ้าเราดู โซนสี ครีมๆแบบนี้นะครับคือโซนที่เป็น recession นั่นแหละถ้าเราดูนะมันจะลงมาแรงแบบนี้อยู่แล้วนะครับลงมาหนักมากๆเลยแหละเวลาที่เกิด recession จริงๆนะคือตลาดหุ้นต่างๆเศรษฐกิจเละเทะเลยนะครับนะแต่ถ้าเราดูนะครับนะการเกิด recession กับ bull market เป็นของคู่กันนะเพื่อนๆ recession เมื่อไหร่หรือว่า bear market เมื่อไหร่มักจะเกิด bull market แบบ to the moon แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนรวยได้หลังจากที่เกิด recession เลยอ่ะเพื่อนๆอันนี้ต้องยอมรับว่ารวยเลยนะคือไม่ใช่ว่าเทรดเอาค่าขนมแล้วนะครับอันนี้คือ life changing wealth เลยแหละนะครับนะผมว่าถ้าอนาคตถ้ามันเกิด recession จริงๆแล้วมันเกิด bull market แบบนี้ผมว่าเดี๋ยวน่าจะมีเศรษฐีชื่อใหม่ๆในไทยออกมาด้วยเหมือนกันนะครับนะคิดว่าแบบนั้นนะก็ต้องรอดูแล้วกันนะว่าจะเกิด recession จริงหรือเปล่าซึ่งถ้าเราดูตัวอย่างนี้นะครับนะ recession 2 ปีนะครับนะตลาดลงมา 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับหลังจากนั้นเกิด bull market 5 ปีขึ้นมาเป็น 100% เพื่อนๆแล้วก็ล่าสุดนะฮะ recession 1.3 ปี หลังจากนั้นพัมขึ้นมา 8 ปีเพื่อนๆอันนี้คือในตอนปีแบบ 2007 2008 ราวๆนั้นนะที่เศรษฐกิจมันพังนะฮะหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าเกิด recession เมื่อไหร่ตลาดพังยับเมื่อไหร่ มักจะเกิด bull market ได้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราดูนะค่าเฉลี่ยของ bull market เนี่ยราวๆสัก 8.9 ปีนะครับแล้วก็ return เนี่ย 460% สำหรับ bear market เนี่ยราวๆสัก 1.4 ปีนะครับนะแล้วก็ลงมาสัก 40% ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่ารอบนี้ถ้าเป็น bear market แล้วก็เกิด recession เนี่ยอาจจะเป็นโอกาสของใครหลายๆคนก็เป็นไปได้ยังไงเตรียมกระสุนเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์เอาไว้ให้ดีแล้วกันนะครับแต่ก็ไม่แน่นะมันอาจจะไม่เกิดก็ได้นะครับนะโดยเฉพาะถ้าเราดูในเรื่องของตัว Sahm Rule เนี่ยคือสมมติถ้าตัวเลขมันเกิน 0.5 เนี่ยหมายความว่าในเรื่องของ คนที่ดูแลด้านการเงินของโลกอยู่เนี่ยนะครับนะหรือว่าทางสหรัฐอยู่เนี่ยอาจจะต้อง มีนโยบายอะไรที่ผ่อนปรนหรือว่าผ่อนคลายเศรษฐกิจหรือว่าช่วยอาชีพแล้วหรือเปล่าหลังจากนี้นะครับซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยการพัมกำลังจะมาหลังจากนี้หรือไม่นะครับซึ่งถ้าเราดูเนาะในช่วงตอนปี 2020 Pre Bull Run นะฮะก็ยับลงมาเลยนะเทหนักเลยนะฮะหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับตุ้ม ซึ่งรอบนี้ล่ะจะว่ายังไงนะครับถ้าเราดูนะฮะมันก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน ย่อหนักเพื่อนๆย่อหนักนึกว่าจบแล้วนะฮะหลุด low ด้วย หลุด low ฮะ หลังจากนั้นฮะหลุด low ครับ พัมเลยอันนี้คือตอนที่ ในช่วง mini bull run แล้วกันเนาะตอนที่ราคาบิตคอยอยู่ที่ 30,000 กว่าๆ 40,000 ราวๆนั่นนะซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่ารอบนี้หลุด low แล้วเนี่ยนะครับนะจะไปหรือเปล่านะครับอารมณ์เหมือนแบบหลุด low ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับนะ ลงหรือหลุด low แล้วจะไปคงไม่มีใครตอบได้นะครับแต่มันมีโอกาสที่มันจะเด้งเหมือนกันนะอาจจะเด้งมารอบหนึ่งแต่ถ้าเด้งรอบนี้แล้วมันไม่ break high ไปเลยเนี่ยโอเคอาจจะลงต่อก็ได้แต่ถ้ามันจะเป็นของจริงมันอาจจะพุ่งไปเลยนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าจะ break all time high ได้หรือเปล่าหลังจากนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีวันหยุดเพื่อนๆกันด้วยนะครับตอนเช้านะก็หวังว่าวันหยุดสุดสัปดาห์นี้จะเป็นวันหยุดที่ดีแล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้ สัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่ดีเขียวสักทีนะฮะเรียกได้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาแดงหนักเลยนะเพื่อนๆนะส่งกำลังใจให้กับทุกคนกันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ